โลก ยูโรไชน่านะ ยูโรเอเชียเนี่ยก็ประมาณปีนึงประมาณ 5 มิลลิเมตรนะทุกปีนะก็จะมุดลงไป อันนี้ก็เกิดจากแนว ภูเขาไฟนะฮะใต้ท้องสมุทรนะซึ่งก็จะมีลาวาขึ้นมาแล้วก็ เกิดแผ่นดินใหม่ ตลอดเวลาก็จะมีการผลักดันเคลื่อนตัวเข้ามา อันนี้ก็มุดลงใต้เปลือกโลก พื้น ยูโรเอเชียนี้นะฮะหลังจากมุดลงไปก็จะกลายเป็นแมกมาใหม่นะฮะแมกมาส่วนมันก็จะมีการเคลื่อนอย่างนี้ตลอดเวลานะฮะ ก็แผ่นดินที่เกิดใหม่ก็เกิดจากแนวภูเขาไฟข้างล่างนี้ก็เป็นตัวที่ จะทำให้ แผ่นดินเนี่ยขยับขึ้นทางเหนือตลอดนะปีนึงประมาณ 5 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งถ้าไม่มีการต้านทานหรือมี ล็อก ใดๆนะฮะมันก็จะค่อยๆเคลื่อนลงไปโดยไม่มี การไหวรุนแรงนะแต่ถ้ามีจุดใดนะที่มีการติดขัดนะก็จะมีการสะสมพลังงานนะเหมือนกับ พอถึงระยะหนึ่งนะฮะซึ่งสามารถจะหลุดได้ก็จะมีการปล่อยพลังงานออกมานะก็ ที่เนปาลนี่ก็เกิดรุนแรงครั้งสุดท้ายนี่ก็ประมาณ81 ปีที่แล้วนะก็ขนาด 8 ริกเตอร์ครั้งนั้นก็มีคนผู้เสียชีวิตก็ประมาณเป็นร่วมหมื่นคนนะฮะ